สวัสดีครับคุณจูนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลย
ก็กลุ่มธนาคารนะคะ สินเชื่อเดือนพฤษภาคมอะนะคะ ภาพรวมเนี่ยก็คือหดตัวนะคะ ลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month หลักๆเนี่ยถ้าถ้าเราดูแต่ละ detail นะคะ เราจะเอ่อทราบเลยนะคะ ว่าแต่ละแบงก์เนี่ยเหตุผลหรือว่าเอ่อกลุ่มลูกค้าที่หดตัวหรือว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าแต่ละที่เนี่ยมีปัจจัยต่างกันไปนะคะ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยเรามองว่าสินเชื่อลดลงทุกกลุ่ม หลักๆเลยนะคะ มาจากสองอย่าง อย่างแรกเนี่ยก็คือแบงก์เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อด้วยในช่วงนี้ อย่างที่สองอะนะคะ ด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างช้า มันก็เลยทำให้เบิกจ่ายสินเชื่อน้อยลงด้วยนะคะ หรือพูดง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับว่ากระทบทั้งในฝั่งของตัวอ่ะผู้ให้สินเชื่อแล้วก็ผู้ขอสินเชื่อเลย ก็กระทบทั้งสองส่วนอะนะคะ ซึ่งถ้ามาดูแต่ละธนาคารอะนะคะ ก็จะมีธนาคารที่อ่ารายงานสินเชื่อเพิ่มขึ้น month on month มีสองธนาคาร เอส ซี บี แล้วก็ Tisco อะนะคะ สำหรับธนาคารที่รายงานสินเชื่อหดตัว month on month เนี่ยจะมี ที ที บี เค เค พี บี บี แอล แล้วก็ เค ที บี อะนะคะ แล้วก็ในฝั่งของตัว K-Bank เนี่ยรายงานสินเชื่อทรงตัว month on month นะคะ พอเรามาดูในฝั่งของตัว year to date เนี่ยเราจะเห็นได้นะคะว่า year to date ณปัจจุบันเนี่ยยังลบ ศูนย์จุดหนึ่ง year to date อยู่ ถามว่าเราเรามองยังไงต่อจากนี้ในฝั่งของตัวสินเชื่อของตัวกลุ่มแบงก์อะนะคะ เรายังมองเหมือนเดิม คือภาพรวมทั้งปีนะคะ สองสี่เนี่ยยังคาดว่าเติบโต สองเปอร์เซ็นต์ year on year ให้น้ำหนักนะคะ การเติบโตในช่วงครึ่งหลังของปี เรายังเชื่อว่าครึ่งหลังอะนะคะ ในเรื่องของตัวพวกกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะมีมากขึ้นนะคะ น่าจะผลักดันให้สินเชื่อเนี่ยกลับมาเห็นการเติบโตได้นะคะ คำแนะนำของตัวกลุ่มก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็น neutral top pick ของกลุ่มยังเป็นตัวเดิมนะคะ ก็คือเป็น เค ที บี แล้วก็ ที ที บี ค่ะ
ครับผมคุณจูนครับถามนิดนึง คือตอนนี้มันลบ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคแหละมันอาจจะกลับไปที่เป้าหมายของคุณจูนเนี่ยไม่ไม่ได้ยาก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทีเนี้ยไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะโตตรงนี้มันจะมาจาก sector ไหนแล้วใครจะได้ benefit เยอะที่สุดนะครับในในมุมของสินเชื่อที่มันจะโตในช่วงครึ่งปีหลังครับ
อ่าค่ะหลักๆนะคะ เราให้น้ำหนักในฝั่งของตัว corporate แล้วก็ government นะคะ แน่นอนคนที่จะได้รับประโยชน์ในฝั่งของตัวกลุ่มนี้เนี่ย คนที่มีสินเชื่อกลุ่มนี้มากที่สุดก็จะเป็น เค ที บี แล้วก็ บี บี แอล นะคะ ณ ปัจจุบันเรามองแบบนี้ ถามว่าทำไมหลักๆเลยพอเศรษฐกิจฟื้นตัวช้ากลุ่มเปราะบางค่อนข้างน่าห่วง กลุ่มเปราะบางก็จะมีในฝั่งของตัว เอส เอ็ม อี กับ Retail นะคะ เรามองว่าสองกลุ่มนี้โอกาสที่จะฟื้นตัวหรือว่ามาเบิกจ่ายสินเชื่อเนี่ยก็จะค่อนข้างยากนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยพอเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวช้าก็บอกเลยว่าแบงก์ค่อนข้างเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากๆ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เราก็เลยจะไปให้น้ำหนักในฝั่งของตัวพวกสินเชื่อภาครัฐ แล้วก็สินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะ
ครับซึ่งตัวที่ได้ประโยชน์ก็คือ เค ที บี สินเชื่อภาครัฐอันนี้ชัดเจนเลยส่วน Corporate เนี่ยคือ บี บี แอล ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ครับ ส่วน เอส เอ็ม อี กับ Retail เนี่ย ถ้าไปดูในเชิงของโครงสร้างสินเชื่อก็จะเป็น K-Bank กับ เอส ซี บี อันเนี้ยคุณจูนมองว่ายังยังน่าเป็นห่วงอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอ่าอย่างที่คุณอาทิตย์ได้ยินข่าวนะคะ ก็บอกเลยว่าหนี้เสียช่วงเนี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็การฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็มีความไม่แน่นอนค่อนข้างมาก กลุ่มเปราะบางอย่างอย่างที่เราเข้าใจกันแหละ ก็คือกลุ่ม Retail เอส เอ็ม อี นะคะ ก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงในฝั่งของตัว Asset Quality มากที่สุด พอเขามีปัญหาในฝั่งของตัว Asset Quality นะคะ ปกติแบงก์เนี่ยง่ายๆว่าเขาก็จะเทียบ risk กับ return นะคะ พอ risk มันเพิ่มขึ้นมากๆ บางครั้งเนี่ย return ที่เขาได้รับอะนะคะ มันไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่ที่มันเจอนะคะ เขาก็เลือกที่จะไม่ปล่อยดีกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่า กลุ่มที่จะมาผลักดันในฝั่งของตัวสินเชื่อปีนี้ได้เนี่ย ก็เลยให้น้ำหนักในฝั่งของคนที่เหมือนกับว่า risk ค่อนข้างต่ำ มันก็จะเป็นในฝั่งของตัวพวก government แล้วก็ในฝั่งของตัวธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณจูนมากๆนะครับ กับข้อมูลอัปเดตในส่วนของสินเชื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ ขอบคุณครับคุณจูนครับ